สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ พบกับสัมมะปิพาไป Channel คือเก่าครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานครับ เที่ยวงานเสน่ห์เมืองชลครับ อยู่ที่เกาะลอยศรีราชาชลบุรีครับพี่น้อง ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่องเลยนะครับ ไปรับชมบรรยากาศในงานกันเลยครับพี่น้อง ไปตามมาเลยครับทุกคน
เข้ามาแล้วก็มาพ้อร้านขายอาหารหลากหลายครับผม ไปรับชมด้วยกันเลยครับ ว่าสิมีหลายร้านแค่ใดครับ ตามมาเลยครับทุกคน พ้อโตหยังเนาะครับพี่น้องบาดนี้
อยากพาทุกคนไปชมบรรยากาศในงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับสัมมปิพาไป Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆทางช่องด้วยนะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย